สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับบ้านพระเครื่องวันนี้ทางบ้านพระเครื่องจะมาขอนำเสนอนะครับพระสมเด็จ ของหลวงปู่นาคนะครับพิมพ์ปกโพใหญ่นะครับรุ่นนี้ไม่ฝังตะกรุดนะครับมีฝังตะกรุดกับไม่ฝังตะกรุดนะครับรุ่นนี้จะมีส่วนผสมของ อสมเด็จ รุ่นเก่านะครับที่ สมเด็จพุทธยานโตท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับซึ่งหลวงปู่นาคท่านได้เก็บเอาไว้นะครับ ก็ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับเรามาดูด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับเนื้อเนื้อจะแห้งนะครับปกโพนะครับ ปกโพ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ก็พระหลักร้อยนะครับแต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ อลองไปเช่าหามาบูชาดูนะครับ ทางบ้านพระเครื่องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ